ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้พบกับช่อง Unif อีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำอย่างนะ
แกงอุจจาระเหล็ก
ทำอะไร ทำแกงขี้เหล็กครับ
ขี้เหล็กใส่หมูสามชั้น
อืม ใส่หมูสามชั้น
ค่ะ
ใส่หมูอื่นไม่ได้เหรอ
เอ่อหมูเนื้อแดงได้ค่ะสำหรับคนไม่กินมันแต่เรานั้นเน้นกินมันค่ะ
อ๋อ
นะคะ
ขั้นขั้นตอนเขาต้องคั่วให้เลย
คั่วให้แห้งคั่วคั่วค่ะคั่วให้แห้งเราก็เติมน้ำเข้าไปเลย
อ๋อต้องคั่วก่อน
วัตถุดิบมีหมูสามชั้น แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่ลวก
ไม่เราไม่มีไมค์นะเนี่ย ท่านผู้ชม พยายามตะแคงหูฟังนะครับเพราะว่าจะไม่มีไมค์ติด อ่ะต่อครับ อ่ะทำไงต่อครับ ในนี้มีตะไคร้มีใบมะกรูดนะครับ มีหมูสามชั้น ใส่น้ำคลุกคลิกแล้วก็คั่วสุก
เพราะมันไม่หม้อเออคั่วให้หมูสุกนะคะ ตำพริกแห้งตะไคร้
อืม
ใบมะกรูดใส่ลงไปมาคั่วกับหมูสามชั้นนะคะหลังจากนั้นถ้ามันไหม้เหมือนจะไหม้หม้อเมื่อกี้เราก็เติมน้ำเข้าไป
อืม
อ่า นะคะคั่วคั่วหมู
อ่าทำไม่เป็นนะ
รวนหมูต่อไปเรื่อยๆอ่า
ทำเรื่อยจนกว่ามันจะสุก
ค่ะหมูสุกแล้ว
อันนี้สุกแล้ว
อ่า
อ่าแล้วปรุงอะไรต่อครับ
เหยาะปลาร้านิดนึง
หยกไปแล้วด้วยเหรอ
ค่ะคนไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะเราใส่น้ำปลาเอา
ปลานะครับท่านผู้ชมครับ
หรือเกลือเอาคน คลีนคลีนแต่เรากินแบบบ้านๆเมนูบ้านๆเราอ่า
อืม อ่ะต่อไป
เราปรุงรสในนี้เลยนะคะ ปรุงรสก่อน
เอ๊ะแต่เมื่อกี้เหมือนเห็นนั่นนะใบยะนาง
อ่า ผงชูรสใช่ค่ะ อ่าแบบนี้นะคะ
ใส่ผงชูรส
แต่ว่า โอเคละ เราก็จะใส่ มีข้าวเบื่อตำข้าวเบื่อคือข้าวเหนียวแช่ แล้วมาโขลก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 
โขลกคู่กันกับอะไรครับกับพริก
ผสมกับ น้ำย่านางเขียวเขียว
มีใบยะนางด้วยเนาะ
ค่ะเทไปเลยค่ะ
อ่า ลงไป
อ่า เราจะทำสูตรคลุกคลิกคลุกคลิก
เอ๊ะเดี๋ยว เป็นบางพื้นที่ก็ใส่ใบขี้เหล็กกับไอ้นี่เลยไหมเนี่ย
อ่า
ทำไมต้องใส่ใบยะนางเรา
ใบยะนางหรือบางบ้านหลังคาเรือนเขาจะไม่ใส่น้ำยะนางเขาไม่ชอบแต่เราน่ะชอบกินน้ำคลอโรฟิลเอค่ะ
แมน อ๋อคลอโรฟิลเอนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่า เราเน้น
เน้นคลอโรฟิลเอ
ค่ะ
อ่า
น้ำเขียวๆอ่ายีเข้าไปค่ะ
นี่ดูเอาเองนะครับ
มันขลุกขลิกขลุกไปแล้วก็เติมน้ำ
ถ้าใครชอบก็ลองเอาไปทำดูนะครับ อันนี้ผมเองก็ทำไม่เป็น ผมมีหน้าที่แค่ ถ่ายให้เขาเห็นว่า เป็นยังไง นี่แล้วก็เอาน้ำน้ำครกสุดท้ายเขาบอกเขาบอกแซ่บๆนะครับจริง
อืม คลุก ใช่ค่ะ
นะครับจริงไหมไปลองทำเองนะครับ ไปลองปรุงเองทำเองอ่า
อืม
ดูซิ อ๋อทำแบบนี้เหรอเนี่ย
ค่ะ
อ่าอ่านะครับเนี่ยลองศึกษาวิธีการทำดูนะครับ ก็อย่าลืม ถ้าไปดูแล้วยังไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะไป
นี่นะคะ
ตอบให้ ว่ายังไงนะครับ
อ่า ถ้าเรามีอ่า ไข่มดแดงก็ยิ่งอร่อยค่ะ ใส่ไข่มดแดง
โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันละ
อืม
เมื่อเช้าเราได้ไข่มดแดงประมาณสักถ้วยหนึ่ง
ค่ะ อืม ถ้ามันยัง แห้งอีกเราอยากได้น้ำ เราก็เติมน้ำเข้าไป
อือหือ
อืม
ถ้ามีคำถามถ้าว่าสมมติว่าถ้า
วางลูก
ระหว่างไข่กับแม่แม่มดแดงนี่
ค่ะ
ผมควรจะใส่ไข่มดแดงมากกว่าแม่เนาะ
ไข่สิคะเน้นไข่ค่ะ
เน้นเน้นเน้นไปที่ไข่นะครับ
เพราะมดแดงมันทำให้เปรี้ยวค่ะ
อ๋อใช่ไหมมดแดงทำให้เปรี้ยว
อ่า ใช่ค่ะ
เออใช่ใช่ผมก็ลืมคิดจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโอกาสได้ทำนะครับอ่า
อ่า อ่า
นี่กำลังจะเสร็จแล้ว นะครับ ถ้าใครที่ชอบนะครับลองลองลองเอาไปศึกษาดูลองเอาไปดูนะครับ
เราก็ชิมรสชาติค่ะ ชอบเปรี้ยวเอ่อชอบเผ็ดแล้วก็เติมพริกลูกโดดได้อ่า
อันนี้ต้องปรุงอีกไหม ต้องปรุงอีกไหม
แล้วก็ชิมรสชาติ เอาให้มันกลมกล่อมค่ะ มีรสชาตินัวๆ ไม่งั้นเราก็ เหยาะน้ำปลาได้ผงชูรสเพิ่ม แบบนี้ค่ะ มันก็จะร้อนนะคะ
โอ้โหร้อน เดี๋ยวครับปรุงเพิ่มเติมไหมครับ
เติมค่ะ แต่ อ่านะคะเติมน้ำปลา ก่อนที่เราจะมาเป็นแกงขี้ขี้เหล็กตรงนี้เราต้องเอาขี้เหล็กยอดคัดเลือกยอดขี้เหล็กอ่อนๆนะคะเอาไปต้มน้ำก่อนต้มน้ำสองสามรอบแล้วก็คั้นน้ำเสด็จ ให้มันเป็นปั้นเมื่อกี้นี่ค่ะ คั้นน้ำแล้วค่อยมาต้มแกง
อืม
ไม่งั้นมันก็จะทำให้ขม
อ๋อ
อืม ชอบขมมากขมน้อยเราก็ต้มเรื่อยๆล้างน้ำคั้นก่อนให้
คั้นคั้นนี่ก็คือต้องต้มแล้วคั้น
สเต็ป ต้มค่ะ
อ๋ออ่าอ่า
นี่มันเปื่อยดีมันยอดอ่อนๆ ถ้าเราซื้อในท้องตลาดมันจะเป็นใบแก่ๆ มันจะยิ่งจะทำให้ขมแบบนี้โอเคอยู่ค่ะ
ต้องเอายอดอ่อนอย่างเดียว
ใช่
อ่ะแล้วเรามีวิธีสังเกตยอดขี้เหล็กขี้เหล็กใช่ไหม
อ่า ยอดอ่อนยอดเป็นยอดเลยค่ะใช่
ไม่ไม่เวลาเวลาเราเราไปหาขี้เหล็กอ่ะบางทีคนบางคนอาจจะหาขี้เหล็กไม่เจออีกนะ
อ่า ค่ะ
โอ้ยแบบนี้ขี้เหล็กไอ้ใบนี้ก็ขี้เหล็กใบนี้ขี้เหล็กผมเคยได้ยินว่า
อ่า
หยิบขี้เหล็กผิดนี่กลายเป็น
ใช่ค่ะ
<laughs> เข้าน้ำแหลกลานนะก็มี
อืม
นะครับ
มีขี้เหล็กทำให้ท้องเสียก็มี
อ่าแต่ว่ามันมีการสังเกตใบขี้เหล็กเนาะเวลานั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็ลำดับสุดท้ายแล้วก็เติมต้นหอมหั่นใส่
อืม
ก็เป็นอันเสร็จแก๊ส
อันนี้เสร็จหรือยัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ
อ่าเสร็จแล้ว อ่าดูเลยครับนะครับโอเคครับอย่าลืมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ